เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest กันอีกแล้วนะครับผมชาวไตทั้งหลายนะฮะ <laughs> โอ้ยช่วงนี้ก็พักสุ่มกันยาวๆไปก่อนนะหาบัตรหาเพชรกันไปก่อนนะครับผมพักไตกันบ้างนะครับเดี๋ยวจะเป็นโรคไตกันเกินไปนะครับเข้มจัดขนาดนี้นะ <laughs> โอเควันนี้นะครับผมก็จะมาพามาดูนะครับผมสองคู่หูนะครับผมระดับ เอส อาร์ และระดับ R นะครับที่โหดที่สุดนะครับที่คนเริ่มต้นนะครับหรือว่า ทุกทีมเนี่ยเป็นเป็นตัวที่ทุกทีมเนี่ยต้องควรจะมีนะครับย้ำเลยนะครับว่าต้องควรจะมีนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวฟรีนะครับผมแล้วก็เป็นตัวเริ่มต้นนะครับที่เขาแจกนะแล้วก็เล่นได้ง่ายๆมากๆนะครับผมเรียกได้ว่าไม่มี เอส เอส อาร์ เนี่ยก็สามารถเอามาปั้นแทนได้เลยนะครับดาวหาง่ายมากๆเศษชิปก็หาง่ายด้วยพอๆกันเลยนะครับจะเป็นตัวอะไรไปไม่ได้นะครับผมนี่นี่เลยครับนี่นี่นี่เดี๋ยวผมจะพาเปิดให้ดูนะครับจะเปิดผ่านๆแล้วกันเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะมีหนึ่งตัวนะครับอ่าลองลุ้นดูนะครับทายดูนะว่ามีตัวอะไรนะครับระดับ R เนี่ยอ่ะสองช่องนี้นะครับสองบรรทัดเนี่ยมีหนึ่งตัวนะครับอ่าแล้ว เอส อาร์ นะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน นี่ เอส อาร์ นะครับสองช่องนี้เนี่ยก็มีอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นตัวอะไรครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกลองคิดดูนะครับลองคิดดู <laughs> อ่าเฉลยเลยละกันนะครับผมตัวที่หนึ่งเนี่ยก็คือตัว จีนอส ของเรานั่นเองนะครับผมเป็นตัวที่เป็นตัวหลักเลยนะที่แจกมานะครับผมเป็นสายเทคนิคนะครับผมแล้วก็เป็นฝั่งฮีโร่ด้วยนะครับจุดเด่นของมันเนี่ย ก็จะโจมตีทั้งแนวตั้งนะครับผมกระหน่ำเผาไฟนะครับหลายๆคนไม่รู้นะครับว่า จีนอส เนี่ยมีสถานะเผาไหม้ด้วยนะครับผมบางคนเนี่ยเล่นไปเล่นมาไม่รู้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ skill ของ จีนอส ดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเชื่อมโยงไปหาอีกตัวหนึ่งนะครับว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันสอดคล้องกับ จีนอส ยังไงและทำไมมันถึงต้องเล่นคู่กันนะครับและมันโหดอย่างไรนะครับนี่ เดี๋ยวต้องอธิบายก่อนนะ skill ของ จีนอส เนี่ย skill แรกนะครับเป็นโจมตีรายเดี่ยวนะปกติเลยนะครับอันนี้ไม่มีอะไรนะครับทั่วไปนะครับผม แล้วก็ skill ulti เนี่ยก็คือโจมตีศัตรูต่อเนื่องนะครับผมในแนวตั้งนะครับผมสร้าง damage และมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้เป้าหมายเนี่ยติดเผาไหม้ด้วยนะครับสองรอบ แล้วก็ skill passive เนี่ยก็คือ ในฝั่งศัตรูนะครับหากมีศัตรูที่ติดผมเผาไหม้อยู่นะครับตนจะเข้าสู่สถานะกระหน่ำนะก็คือมันจะสอดคล้องกับ skill ของมันเองเลยนะถ้าเผาไหม้ปุ๊บใน turn ต่อไปเนี่ยตัวเองจะติดสถานะกระหน่ำเลยนะหรือว่าจะเล่นคู่กับพวกบูไฟพวกอะไรกันพวกนี้ก็ได้นะครับที่มีสถานะเผาไหม้อยู่แล้วนะครับก็จะทำให้จีนอสเนี่ยโหดขึ้นนะครับผมติดสถานะเผาไหม้เนี่ยเมื่อโจมตี damage สูงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอันนี้เนี่ยก็เล่นคู่กับพวกทีมเผาไหม้ได้อย่างลงตัวเลยนะครับถ้าใครจะเอาจีนอสไปเล่นนะครับผมอ่ะ แล้วก็มาดูที่ core หลักกันเลยจุดเด่นของมันอยู่ที่ตรงนี้นะเผาไหม้เนี่ยคนไม่ค่อยได้สนใจมันอยู่แล้วนะครับจุดเด่นของมันเนี่ยคือ core นะครับเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยมันหา เอส เอส อาร์ ยากนะพวกราชาทะเลลึกจักรพรรดิเด็กอะไรพวกนี้นะครับส่วนพวก เอส อาร์ หรือระดับ R เนี่ยที่มี core ดีๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างน้อยนะครับที่จะช่วยบวกพลังงานให้เรานะครับแต่จีนอสเนี่ยมันมีนะครับเห็นไหม อย่างขั้นต้นเนี่ยเมื่อตัวละครฝ่ายตนนะครับกระหน่ำนะครับจะได้รับพลังงานสองจุดทันทีเลยนะครับผมและตัวอะไรบ้างล่ะที่ช่วงแรกๆมันเป็นสายฟรีนะครับตัวฟรีหรือว่าตัวสุ่มหาง่ายๆนะที่มันจะมี skill กระหน่ำให้นะครับมันก็มีไม่ไม่กี่ตัวใช่ไหมครับแต่นี้เดี๋ยวผมจะไปเฉลยที่หลังนะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์ขั้นสูงเนี่ยจะเป็น เพิ่มพลังโจมตีของฝ่ายตัวละครฝ่ายเราเนี่ยเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่า มันโหดอ่ะแล้วยิ่งฝั่งเราสมมติมีตัวอะตอมิกอย่างนี้โกลเด้นบอลอย่างนี้หรือว่าพวกตัวตีแรงๆนะครับคิดดูแล้วกันว่ามันจะตีโหดขนาดไหนนะครับในช่วงแรกๆนะถึงเราไม่มีจักรพรรดิเด็กไม่มีหน้ากากหวานเนี่ยก็ทำให้ทีมเราตีแรงได้เหมือนกันนะครับผมก็ไปได้ยาวอยู่นะครับช่วงแรกเนี่ยหลายๆคนก็เห็นนะว่าผมก็เล่นจีนอสมายาวพอสมควรนะเพราะผมไม่มีจักรพรรดิเด็กนะครับก็ต้องเล่นจีนอสไปก่อนเพื่อให้ช่วยบวกพลังงานนะครับนี่แล้วทุกคนก็เห็นตรงนี้ใช่ไหมครับว่าผมย้อนกลับมานะครับที่มันเพิ่มถ้าตัวละครฝ่ายตนเนี่ยติดกระหน่ำนะครับจะเพิ่มพลังงานสองจุดใช่ไหมครับแล้วตัวไหนบ้างที่มันมีนะครับก็ไม่ต้องไปหาไกลเลยก็เป็นตัวที่มันแจกนะครับหรือว่าสุ่มได้ค่อนข้างง่ายอีกหนึ่งตัวนะครับผมและเศษเนี่ยหาง่ายมากๆนะครับจะเป็นตัวอะไรไม่ได้นะครับก็คือตัวระดับ R เทพเจ้าหมูเมงไรเดอร์นะครับผม <laughs> เป็นสายต่อสู้นะครับผมคลาสฮีโร่นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นจุดเด่นของมันนะก็คือกระตุ้นสหายทีมนะครับหรือทรหดไม่ท้อนะครับก็คือเป็นตัว buff ทีมนั่นเองครับผมเป็นตัว support นะครับผมตัวนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งตัวเลยที่ดีมากๆนะครับเน้นเน้นย้ำเลยนะครับว่าดีมากๆและดีสุดๆนะครับผมสำหรับหมูเมงเนี่ย skill ทั่วไปนะครับผม skill ทั่วไปเนี่ยก็เป็นโจมตีรายเดี่ยวสร้าง damage จาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีนะครับก็ทั่วไปเลยนะครับผมแล้วก็ ulti เนี่ยนี่เลยครับทำให้เพื่อนในทีมนะครับฝ่ายตนหนึ่งรายนะครับผมเข้าสู่สถานะกระหน่ำหนึ่งรอบนะครับ เพิ่มพลังโจมตีนะครับ damage สูงขึ้นนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและทำให้ความเร็วเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยถ้าสู้กับคนที่เวลพอๆกันหรือในช่วงเปิดเซิร์ฟแรกๆนะครับก็จะเห็นได้ชัดเลยนะใครมีมูเมงเนี่ยถือว่าชนะไปครึ่งหนึ่งแล้วนะมูเมงกับจีนอสนะครับเพราะว่าอะไร เพราะมันมีทั้งกระหน่ำนะครับมีทั้งเพิ่มพลังงานนะครับผมแล้วก็มีทั้งเพิ่มความเร็วนะครับความเร็วเนี่ยคือเทพเจ้าเลยนะครับใครเร็วกว่าก็แทบจะชนะไปแล้วนะครับเพราะว่า สามารถโจมตีได้ก่อนใส่ skill ได้ก่อนใส่ buff ได้ก่อนนะครับผม แล้วเนี่ยมันก็จะไปสอดคล้องกับ skill ของจีนอสเมื่อกี้นี้นะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่ามูเมงเนี่ยเห็นไหม ทำให้เพื่อนในทีมนะครับผมฝ่ายตนหนึ่งรายนะครับเข้าสู่สถานะกระหน่ำหนึ่งรอบแล้วกลับมาดูที่จีนอสนะครับผม นี่จีนอสนะครับ คอขั้นต้นของมันเนี่ยเมื่อตัวละครฝ่ายตนนะครับกระหน่ำนะครับจะได้รับพลังงานสองจุดเพื่อนในทีมหนึ่งตัวเนี่ยก็ได้กระหน่ำไปแล้วนะสถานะกระหน่ำนะครับผมแล้วก็ยังได้สถานะทีมคือได้รับพลังงานสองจุดอีกทันทีนะครับก็สามารถทำให้เพื่อนในทีมเนี่ย ใส่ ulti เพิ่มได้เยอะขึ้นนะครับผมแล้วก็สามารถใส่ ulti ได้บ่อยขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับใน turn แรกเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะคุ้มมากๆนะครับผมที่จะช่วยเพื่อนได้นะในช่วงแรกเนี่ยที่ผมมีอะตอมิกอยู่ตัวเดียวใช่ไหมครับตอนนั้นก็จะเป็นพวกตัว SR พวกตัวระดับ R ทั่วไปเลยครับอย่างกอริลล่าไซบอกอย่างเงี้ยคนอื่นไม่ค่อยเล่นกันแต่ผมเอามาปั้นนะผมก็สามารถไต่ rank ขึ้นมาได้เรื่อยๆจนมีระดับ SR SSR หลายๆตัวนะครับก็สามารถปั้นจนมาได้ขนาดนี้ครับคิดดูแล้วกันนะครับผม <laughs> เนี่ยช่วงแรกนะครับนี่เดี๋ยวผมจัดทีมให้ดูคร่าวๆเลยว่ะช่วงแรกที่ผมเล่นนับเนี่ยก็มีไซบอกนะครับผม อันนี้ยังไม่มีนะอ่ะเดี๋ยวผมผมลองจัดเล่นๆให้ดูก่อนละกันนะ เนี่ยช่วงแรกๆทีมผมจัดอย่างนี้เลยอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่แทนบูลอนเนี่ยผมจำไม่ได้นะว่าเป็นว่าเป็นตัวอะไรนะแต่ว่าผมจัดประมาณนี้เลยนะฮะ <laughs> คือแบบทีมกากๆเลยอะเห็นไหมมีจีนอสมีมูเมงไรเดอร์มีกอริลล่าไซบอกมีราชาน่านฟ้าครับแต่ว่าก็สามารถทำให้ผมเนี่ยขึ้น rank มาได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ลงด่านได้ ไม่ถือว่าอ่อนเลยนะครับก็ลงด่านได้ไกลเลยนะครับเทียบเท่ากับคนอื่นเลยนะครับผมเพราะว่าอะไรมีกอริลล่าแทงให้นะมีราชาน่านฟ้าเสริม buff นะครับผมมีมูเมง support นะครับแล้วก็มีจีนอสเพิ่มพลังงานและให้อะตอมิกเนี่ยเป็นตัวแทบจะเรียกได้ว่าอะตอมิกกับราชาน่านฟ้าเนี่ยเป็นสองตัวเลยนะครับที่ damage ให้ทีมจริงๆอ่ะไม่มีตัวอื่นเลยนะครับก็ดูดิตัวไหนมันสามารถทำ damage ให้ทีมได้บ้างอ่ะ <laughs> ผมยังรอดมาได้นะก็คิดดูนะครับเนี่ยมันอยู่ที่การจัดทีมของเราล้วนๆนะครับอย่างสมมติเนี่ย ผมจะเน้นนะครับให้มูเมงเนี่ยเป็นความเร็วสูงที่สุดในทีมนะอันดับหนึ่งเลยนะพอมูเมง skill ปุ๊บ ulti ผมก็อันดับที่สองก็จะให้เป็นอะตอมิกนะครับผมอะตอมิกเนี่ยก็จะได้กระหน่ำไปนะครับผมความเร็วอันดับที่สองอะตอมิกได้กระหน่ำปุ๊บ พอติดกระหน่ำ skill ของจีนอสเพิ่มพลังงานสองจุดนับก็ทำให้อะตอมิกเนี่ยใช้ ulti ได้อีกนะครับผมก็ อะตอมิกลำดับความเร็วที่สองใช่ไหมก็จะใช้ ulti ใส่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็แทบจะลดไปเกือบหมดทั้งทีมแล้วนะเลือดเนี่ยพอช่วงแรกๆเนี่ยมันไม่ค่อยมีตัวเก่งๆกันมากมายเท่าไหร่หรอกครับมันไม่สามารถปั้นได้ไกลมากมายห่างกันมากเท่าไหร่นะครับผมถ้าไม่เติมหนักจริงๆเนี่ยอะตอมิกตัวเดียวเนี่ยก็เก็บแทบทั้งทีมแล้วนะครับผมสำหรับช่วงแรกๆเนี่ยก็ไปได้ไกลค่อนข้างไกลเลยแหละเนี่ยโมเมงนะครับก็เน้นนับเล่นคู่จีนอนนะครับส่วนทีม combo นะครับก็แนะนำนะครับมีแท้งยืนหนึ่งตัวส่วนอีกสองตัวเนี่ยก็จะเป็นตัว damage จ๋าๆเลยก็ว่าได้นะครับและเน้นนะครับเป็นตัวโจมตีทั้งทีมก็ได้อย่างเช่นพวก Golden Ball นะครับแล้วก็มีหน้ากากหวานโจมตีเดี่ยวแรงๆสอยตัวหลังสักตัวหนึ่งก็ดีนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการจัดทีม combo นะฮะเนี่ยครับก็ไม่มีอะไรครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูการใส่เซตอุปกรณ์กันบ้างดีกว่านะครับผมการใส่เซตอุปกรณ์นะครับผมของทั้ง จีนอส นะครับและทั้งมูเมงไรเดอร์นะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงไม่เอา จีนอส มาเป็นสายยืน damage ระยะยาวอยู่แล้วใช่ไหมครับส่วนมากก็จะเน้นเป็นตัวตัวยืนซะมากกว่านะเพราะว่าจีนอสเนี่ยมันก็ไม่ได้ประโยชน์เหลือล้นอะไรขนาดนั้นนะครับอย่างผมเนี่ยก็ไม่ได้เน้นที่ damage นะครับในช่วงแรกเนี่ยผมก็จะเน้นไปทางด้านของพวก เลือดนะครับหรือว่าพวกอะไรพวกนี้นะที่ให้จีนอสยืนนานๆคู่กับมูเมงไรเดอร์นะเหมือนเป็นตัวแท้งอีกตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้ที่ช่วยกอริลล่าไซบอกยืนแท้งอะนะครับผม <laughs> เนี่ยนะครับ หลักๆเด่นๆเลยนะครับอุปกรณ์นะครับที่ผมอยากให้ทุกคนใส่นะครับของหมูเมงนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของต่อสู้นะครับผมเพิ่มค่า เอช พี ตนเอง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ทำให้หมูเมงเนี่ยยืนได้นานขึ้นนะครับผมอึดขึ้นนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของนักบวชเนี่ยนะครับเซตนักบวชนะครับเซตนักบวชเนี่ยก็จะทำให้ มูเมงไรเดอร์เนี่ยสามารถเปิด skill ได้ก่อนนะครับผมแล้วก็ทำให้ความไวเนี่ยสูงขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าความไวยิ่งสูงมากเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งดีกับทีมมากเท่านั้นนะครับมันจะทำให้เรา skill ได้ก่อนนะครับแล้วใครเปิดก่อนเนี่ยส่วนมากมันก็จะได้เปรียบอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็เซตต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเซตของลำลองนะครับลำลองเนี่ย หลังเคลื่อนที่นะครับจะฟื้นฟูค่า เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เหมือนช่วย heal นะครับผมทำให้จีนอนนะครับผมกับมูเมงไรเดอร์เนี่ย ยืนได้นานขึ้นนะมันก็พอๆกับเหมือนเซตต่อสู้แล้วแต่เซตต่อสู้เนี่ยคือเพิ่มเพดานสมมุติมีเลือดอยู่พันหนึ่งใช่ไหมครับเพิ่มเพดาน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นพันหนึ่งพันหนึ่งร้อยเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าลำลองเนี่ยก็คือเลือดเท่าเดิม หนึ่งพัน นะครับแต่สมมุติเราโดนตีเหลือแปดร้อยเนี่ยมันก็จะเคลื่อนไหวฟื้นฟู สิบเปอร์เซ็นต์ นะเป็นเหมือนฮิวนั่นแหละครับผมเหมือนการฟื้นฟูเลือดการฮิวนั่นแหละครับ ก็ทำให้มันอยู่ได้นานขึ้นนะครับคอยกระหน่ำให้เพื่อนในทีมคอยกระหน่ำให้ตัว damage เราได้ดีขึ้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมเนี่ยนะครับเน้นย้ำเลยนะครับสองตัวที่ควรมีนะครับจีนอสกับมูเมงไรเดอร์มูเมงไรเดอร์ทุกวันนี้ผมก็ยังเห็นบางคนก็ยังปั้นอยู่ก็โหดนะครับผม <laughs> ถ้าผมไม่มีจักรพรรดิเด็กเนี่ยผมก็จะปั้นนะครับแต่ถ้าใครมีจักรพรรดิเด็กเนี่ยก็สามารถถอดทั้งมูเมงไรเดอร์แล้วก็ทั้งจีนอสเนี่ยออกได้เลยนะครับผมเพราะว่าจักรพรรดิเด็กเนี่ยเหมือนเอามูเมงไรเดอร์นะครับผมกับจีนอสเนี่ยมาผสมกันเลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับอีกแค่นี้เดียวเท่านั้นนะครับผมเราจะไปแตะหนึ่งแสน sub กันแล้วนะครับทุกคน <laughs> มีพี่บอกพี่มีน้าบอกน้ามีน้องบอกน้องมีหลานบอกหลานนะครับช่วยกันกด sub กันหน่อยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ